สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกแล้วนะคะในห้องเรียนวิทยาศาสตร์คุณครูกนกพร วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสและการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสค่ะ วัตถุประสงค์ของการเรียนในวันนี้เพื่อให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสและไมโทซิสพร้อมทั้งอธิบายความแตกต่างการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสและไมโอซิสได้ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาทบทวนกันก่อนนะคะ เมื่อพ่อแม่นะคะมีการปฏิสนธิกันเกิดขึ้น เราก็จะมีการแบ่งเซลล์นะคะ แบ่งเซลล์ในที่นี้เราก็คือแบ่งโครโมโซมออกมาจากแม่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ออกมาจากพ่อครึ่งหนึ่งเรียนจะเห็นว่าคู่นี้นะคะของพ่อมีโครโมโซมสีแดง แบบยาวแล้วก็แบบสั้น ของแม่มีโครโมโซมสีแดงแบบยาวทั้งสองอัน ก็จะแยกออกมา ของพ่อเป็นแบบ XY เวลาเข้าคู่พ่อด้านหน้าสุดก็จะเข้าคู่กับแม่ข้างหน้าสุด และพ่อข้างหน้าสุดก็จะเข้าคู่กับแม่ด้านหลังสุดนะคะ ก็จะออกมาเป็น XX XX เหมือนกันนะคะ และตัวหลังของพ่อจะเข้าคู่กับตัวหน้าของแม่นะคะ เราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นสีน้ำเงินกับสีแดง เราก็จะเอาแท่งยาวมาก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยแท่งสั้น และอีกคู่หนึ่งตัว Y ของพ่อก็จะเข้าคู่กับตัว Y ของแม่นะคะก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้ก็เป็นเพศหญิง 2 คน แล้วก็เพศชาย 2 คน ในขณะที่มีการแบ่งเซลล์นั้นนะคะมันเป็นการสร้างหรือเพิ่มจำนวนเซลล์ของสิ่งมีชีวิต เพื่อการเจริญเติบโต และเพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ให้แสดงลักษณะทางการแสดงออกมาได้นะคะ เป็นสีผมสีผิว ในการแบ่งเซลล์นี้เราก็จะมีอยู่ 2 แบบ แบบแรกเขาเรียกมันว่าการแบ่งแบบไมโทซิสเป็นการเพิ่มจำนวนของเซลล์ร่างกาย โดยเวลาแบ่งแล้ว 1 เซลล์จะได้เซลล์ใหม่มาเป็น 2 เซลล์ ซึ่งเซลล์ใหม่ 2 เซลล์นี้จะมีคุณสมบัติเหมือนแม่ทุกประการนะ มีชุดโครโมโซมเท่ากัน เราจะเห็นภาพนะคะ นี่เป็นการแบ่งแบบไมโทซิส เมื่อแบ่งแล้วจะได้ 2 เซลล์ที่มีลักษณะเหมือนพ่อเหมือนแม่ทุกประการ ซึ่งเป็นการแบ่งเซลล์ร่างกายนะคะ ได้ออกมาเป็น 2 เซลล์ เซลล์เหมือนพ่อแม่ทุกประการ โดยมีระยะการแบ่งอยู่ 2 ระยะคือแบ่งนิวเคลียสนะคนละครึ่ง แล้วก็แบ่งไซโทพลาซึมคนละครึ่งนะคะต่อไปเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสก็คือการเป็นการเพิ่มจำนวนสิ่งมีชีวิตในเซลล์นะคะ มีความซับซ้อนนะคะ เป็นการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ แล้วก็ 1 เซลล์ใหม่จะได้ 4 เซลล์นะ โดยมีความโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่ง เราจะเห็นตรงนี้นะคะ โครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่ง เป็นการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ เมื่อแบ่งแล้วจะได้ทั้งหมด 4 เซลล์ ซึ่ง 4 เซลล์นี้จะไม่เหมือนพ่อแม่เลยนะคะ เซลล์จะลดลงไปครึ่งหนึ่งนะไมโทซิสก็ 1 เซลล์ได้ 2 ส่วนไมโทซิส 1 เซลล์จะแบ่ง 2 ครั้งได้ 4 เซลล์ โดยโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่ง นะคะ สรุปไมโทซิสเป็นการแบ่งเซลล์ร่างกาย ไมโอซิสเป็นการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ เมื่อแบ่งเซลล์ร่างกายแล้วจะได้ 2 เซลล์ที่มีลักษณะเหมือนพ่อแม่ทุกประการ และแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส เมื่อแบ่งเซลล์แล้วจะได้เซลล์ 4 เซลล์